สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้ก็ออกเลาะอีกแล้วเด้อพี่น้องมาหากินบรรยากาศพี่แล้วครับมามากินข้าวพี่น้อง พอดีมากินข้าวเที่ยงก็เลยมาพ้อสวนเพิ่นครับสวนกะ สวนเพิ่นที่เป็นสวน ผสมผสานเพิ่นปลูกเองแล้วเพิ่นก็เสียวมาขายในร้านอาหารเพิ่นเนี่ยพี่น้องครับนี่ไร่แสงอรุณ แสงอรุณฟาร์มเนี่ยพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ผมที่พาพี่น้องมาชมแปลงผักของหลังร้านเพิ่นเด้อครับนี่ ชมในบรรยากาศหลังร้านครับแบบว่าเพิ่นปลูกผักให้ร้านเพิ่นเองเนี่ยพี่น้องเต็มเลยครับนี่เจ้าของเราก็ย่างอยู่ในนี่แหละพี่น้องครับนี่เบิ่งเอา เจ้าของเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยครับบ่ทันได้ มีอายุได้พี่น้องก่อนได้ไปรู้จักกับเจ้าของแล้วก่อนว่าเป็นไปเป็นมาจังไดนะสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักนะครับ
สวัสดีค่ะ อ่า ชื่อหญิงเด้อจ้า
อันนี้บ้านอย่างครับ
อ๋อบ้านสวนอ้อยค่ะ
บ้านสวนอ้อย
ค่ะ
ตำบล
แม่นจ้ะตำบลกวางโจนจ้า
ตำบลกวางจนอำเภอภูเขียวเฮานี่ล่ะเนาะ
แม่นจ้า
เห็นเจ้าของอันไร่อีหยังก็ว่ากันครับ
อ่าอันนี้ไร่แสงอรุณนะคะ
ไร่แสงอรุณ
แม่นจ้ะ
ไร่แสงอรุณนี่คือว่าเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นปลูกผักขายครับ
อ่าไร่แสงอรุณเขาจะแยกเป็นสองฝั่งนะคะฝั่งนั่นจะเป็นร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวเรือหอยขาค่ะ
อ๋อเป็นร้านอาหาร ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไร่แสงอรุณจะเป็นปลูกพวกผักพวกอย่างนี้ใช่จ้ะ
อ๋อ ปลูกผักแล้วผักนี่เอาไปให้ร้านบ่ครับเรื่องนี้
แม่นค่ะส่งร้านแล้วก็ให้ขายตามตลาดนำอะค่ะ
อืม ครับไปได้แนวคิดนี่มาได้โดนปันใดแล้วครับได้จากปีแล้วเนี่ยเริ่มได้จากปี
อ่าอันนี้กัตอนแรกกะไอ้นี่เนาะจ้ะเฮ็ดร้านอาหารอยู่สิงคโปร์เนาะค่ะแล้วก็กลับมา
โอ้
ก็จะมาปลูกผักส่งร้านเพราะว่าเขาก็จะลดต้นทุนการซื้อผักอหย่างนะจ้ะ
โอ้โครงการที่ว่าปลูกผักแล้วเอามาให้ร้านเนาะ
แม่นค่ะ
ได้ได้ปีนึงแล้วตีครับเรื่องไหน
อ่าตอนนี้ได้หกเดือนแล้วค่ะ
หกเดือนโอ้ไม่เยี่ยมเลยด้วยสัตว์ผมของพ่อพ่อเด้อพี่น้องนี่
แม่นจ้ะ แม่น <laughs> เพิ่งจะหกเดือนค่ะ
ถือว่ามาพ่อไว้ก็เป็นเป็นผักอีอย่างนี้ครับประเภทผักอะ
อ่าผัก
ไปย่างชมไปเรื่อยครับ
อ่าร้านเขาก็จะขายก๋วยเตี๋ยวเรือหอยขาเนาะจ้ะก็จะใส่พวกผักขึ้นฉ่ายอะค่ะ
ครับโอ้นี่เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือกินใช่
แล้วก็ พวกใบกะเพราโหระพาอย่างเสียค่ะแล้วก็ผักสลัดออร์แกนิกค่ะ
อืม เป็นเป็นพวกปลอดสารเบิดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ เขาก็จะเฮ็ดน้ำหมักเองอะค่ะน้ำหมักเพื่อหดผักอะค่ะ
อ่า โอ้นำมาเอง วิชาการเกษตรนี่ดีครับคิดเองหรือว่ามีอาจารย์มาสอนมาแนะนำ
อ่า เขากับมึงใน YouTube อหย่างสินะมาค่ะ
โอ้ ก็เลยเฮ็ดแต่ส่วนผักนี่เป็นเนี่ยที่จากไรครับนี่
อ่าเนื้อที่ทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบสองไร่ค่ะ
ป้าเนี่ยที่เบิร์ล้านเนี่ย
ค่ะจะตรงตรงข้างตรงข้างหลังนี่จะเป็นปลูกพวกมะเขือเทศพวกพริกพวกอย่างนี้ค่ะมันจะอยู่ข้างหลังนี่อะค่ะ
ป้าบ่ธรรมดาด้วยซั่นนะ โอ้เอาไปไปชมไปชมไปเรื่อยๆเถอะพี่น้องครับ
ค่ะ
แสดงว่าปลูกย่างละแปลงสองแปลงแม่นบ่น่านี่
แม่นค่ะ
นี่บ่ทางทางปุ๋ยเฮ็ดเอาเองติครับ
อ่าตัวนี้จะเป็นปุ๋ยปุ๋ยหมักพวกน้ำหมักอะค่ะอันนี้
เอาบองลองเปิดเบิ่งจะอ่านดู
เดี๋ยวนะคะมันก็จะกินกิน้แห้งๆเนี่ยนะคะในส่วน
โอ เนี่ย อันนี้สูตรใดครับนี่
อ่าตัวนี้จะเป็นป้าที่อยู่อ่าอังกฤษเพิ่นเฮ็ดอะค่ะพอดีเพิ่นกลับมาพักเพิ่นไม่เฮ็ดไว้ให้
อ่า จากเปิดร้านอาหารอยู่สิงคโปร์มาเปิดเมืองไทยดิครับบัดนี้
ค่ะ
คือหักเหมาครับเป็นใดขึ้นฮอดบ้านบ่
ก็ <laughs> อ่าก็เจ้าของใหญ่เขาก็จะอยู่สิงคโปร์อะค่ะแต่ทีนี้พอดีกลับ
อืม
ก็เลยกลับมาอยู่บ้านนะคะก็เลยมาเฮ็ดโครงการนี้
อ๋อเอา ครั้งนี้ก็เป็นอีกมีผักสลัดมีอย่างพร้อมมันบ่ครับนี่
แม่นค่ะตรงนี้เพิ่งลงใหม่ค่ะตัวนี้จะเป็นผักสลัดค่ะไว้ให้ลูกค้ากิน
อ๋อเอา ต้องมีไฟดูแลสวนอีกพร้อมมันบ่ครับนี่
แม่นค่ะตัวนี้ก็จะเป็น
ปาด
ทั้งหมดก็จะเป็นญาติๆกันเฮ็ดนี่แหละค่ะเป็นอย่างนี้
โอ้ดูแลกันใส่แรงงานจากคนคำนี้ดูแลสวนเหยียบได้บ่มีอย่างนี้
อ่าได้ค่ะ อ่าส่วนผัก
มันเข้าได้บ่น่าทางพ้น
ได้ได้จ้ะ
ต้องเฮ็ดเป็นโดมจังซี่เลยติครับหรือหรือโดม
อ่าโดมนี่ก็เฮ็ดเองค่ะก็คือลุงเฮ็ดแม่นจ้ะ
เฮ็ดเองพร้อม อ่าพี่จากโดมครับเนี่ยลมเนี่ย
อ่าโดมนี่จะมีทั้งหมดสามโดมค่ะแต่ว่าโดมนี่จ้างเขามาเฮ็ดก่อนแล้วเขาก็มือตัวอย่างก็เฮ็ดตามอะค่ะ
ตามโดม ได้ ได้หกแถวหกแปลงเนาะ
แม่นจ้ะ
ใช้งบประมาณหลายปานใดครับแต่ละโดมเนี่ย
อ่าแต่ละโดมโดมนี่เขาให้เขาเฮ็ดให้ก็อยู่ที่ประมาณแสนแปดค่ะ
แสนแปด
แม่นค่ะอันนั้นเขาเฮ็ดเองมันก็จะลดต้นทุนแน่จ้ะ
เป็นกว้างเท่าใดยาวเท่าใดครับเนี่ย กว้างเท่าใดอ๋อ จากเมตร
ตัวนี้
ใหญ่อยู่เด่น
บ่ บ่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
หกเจ็ดแปดเมตรพุ่นละเนาะ
ต้องไปรู้ ค่ะเนี่ยประมาณนั้น
ยาวนี่ก็บ่แม่นว่ายี่สิบสามสิบพุ่นละพี่น้องกะเอาให้ชมครับอันนั้นก็เป็นอีหยังอีกครับนั่นนะ
อ่าตัวนั้นผักสลัดค่ะเพิ่งลงไม้ค่ะ
ผักสลัด ลงมาอีก
แม่นค่ะตัวนั้นก็เพราะมัน
อันนี้คะน้า
คะน้าตัวนั้นเพราะมันใหญ่แล้วก็รอเม็ดพันธุ์มันนะคะที่มันแก่
โอ้ต้องรอเม็ดพันธุ์อีก
ๆค่ะเก็บไว้
โอ้ผักพวกมันนี้เอาเม็ดพันธุ์เอาเองก็ได้ดีครับ
ได้ค่ะได้คือกันจ้ะ
ไปพี่น้องย่างชมไปเรื่อยๆของเราเราว่ามันหลายดีแสดงว่าเครื่องครัวเครื่องเทศเครื่องผักนี่บ่ได้ซื้อแม่นบ่ครับเอาในสวนเจ้าของหมดเลย
เดี๋ยวไป อ่า กาอันนี้เพิ่งมันเพิ่งมันเพิ่งจะเกิดกะมีซื้อบ้างอะค่ะเป็นบางส่วนที่ที่บ่ได้ปลูก
โอ้ ครับนี่เอาอันมันบ่ทันเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่พี่น้องครับเป็นโครงการริเริ่มที่ดีเด้ครับนี่ประหยัดต้นทุนได้เยอะเลยเป็นบ่ครับนี่
ค่ะแม่นจ้ะ
นี่ครับเบิ่งแปลงผักดูครับนี่
อันนี้ก็ตั้งหลาย
ก็ได้เวลาหลังจากบ่ทันเปิดร้านก็สิมาเก็บผักบ่น่ายามมื้อเช้า
<laughs> แม่นค่ะพนักงานกับพนักงานร้านอาหารก็สิมาซอยกันรดน้ำผักอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
โอ้ซอยกันเบิดเลย เพราะว่าเรามีสวนยี่สิบไร่ผมได้พี่น้องผมสิพาพี่น้องย่างไปใส่
อยู่ข้างหลัง
อันนี้นี่ครับต้นหอมแดงหอมบัวนี่ได้ปลูก
แม่นค่ะอันนี้ต้นหอมบัวค่ะ
ปลูกไปใส่เมนูอย่างนี้ครับ
อ่าพวกนี้ก็จะเป็นพวกลาบพวกเมี่ยงพวกอย่างอย่างสักค่ะ
อ๋อขายลาบพร้อมตี
จะค่ะลาบต้ม
นี่สะระแหน่พี่น้องครับนี่ อ่าในเนี่ยที่บ่แม่นหน่อยๆดีครับนี่เราว่ายี่สิบกว่าไร่นี่
ค่ะ
อ้าวโดมที่สองครับโดมที่สอง
อ่าโดมนี่จะเป็น เพาะพันธุ์นะคะ
อันนี้เด้ครับเป็นผักประเภทใดก็
อันนี้เป็นผักตามร้านเขาค่ะพวกผักคะน้าแล้วก็พันธุ์ผักอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ต้องเป็นกลางมุ้งมิดชิดเลนบ่ครับนี่
อ่าแม่นค่ะเพราะว่าเขาเพาะเพาะพันธุ์พวกขึ้นช่ายพวกอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ โอ้เป็นต้นกล้าเพาะพันธุ์เนาะ
ค่ะ
ต้องดูแลอย่างดี นี่พี่น้องเมืองดูผลครับแปลงเพาะพันธุ์เราอะ แต่ว่าได้ยินเสียงน้ำพุน้ำพุ่งพร้อมด้วยน้ำเป็นยังไง
น้ำ น้ำพุนี่จะอยู่ฝั่งนี่ค่ะจะเป็นสระเลขแปดยาวไป้ถึงสุดนู่นนะคะ
โอ เอาไป ไปชมไปเอิญชมมื้อนี้เนี่ยในกระถางมันคืออย่างนี้นี่ครับนี่
อ่าอันนี้น้องไม้ฝรั่งค่ะตัวนี้
น้องไม่ฝรั่งอีก
<laughs> บางทีก็ดูแลบ่ทั่วถึง
โอ้
ฝั่งรอบข้าง
ไปได้แนวคิดที่แหวกแนวพวกเพิ่นคือเข้าท่าไทยหน้าที่โครงการที่เพิ่นท่องเที่ยวพร้อมที่ลูกค้ามาเนี่ย
ค่ะ แม่ จ้าตัวนี้ก็จะเป็นเรือเป็ดปั่นถีบตามคลองอะค่ะ
อ๋อ ผมมาบ่ทันตอนนี้เข่าเนาะกันสั้นที่เขียวอลามอีกแม่นบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ
ทั้งนี้ป้ากล้วยนี่ก็แม่นเบิดติครับเนี่ย
อ่าแม่นค่ะตรงนี้ไปหมดเลยค่ะนี่เขาก็ลง
ป้าเบิ่งดูเมนูเพิ่น
ลงต้นกล้วยลงต้นบักพร้าวอย่างค่ะ
พื้นที่เพิ่นหลายแม่พี่น้องเบิ่งเอากว่า
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะ มะเขือเทศไอ้บ้านเขาเนี่ยแม่จ้ะที่ใส่ตำส้มอย่างจ้ะค่ะ
เนี่ย โอ้ใส่ตำส้มขายส้มตำพร้อมเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
แสดงว่าพุ่นนะพี่น้องผักเคียกผักกั้นจองก็มีไหมครับผักพายนะครับเบิ่งดูพี่น้องเพิ่น
ค่ะ
ต้นกล้วยมีสรุปแล้วบ่ซื้อจักอย่างอีหลีพี่น้องครับได้ไล่มานี่เมนูอยู่ร้านเราเนี่ย
อ๋อก็ที่มีซื้ออยู่จ้ะพวกถั่วงอกอย่างสิละจ้ะ
อ๋อถั่วงอก ถั่วงอกกับขี้คาดเฮ็ดกับซื้อเอาเราเว้ยเนาะแม่นบ่
จ้า ตัวนี้ก็
โอ้เริ่มต้นหกเดือนเบิดเลยติครับเนี่ยพวกต้นไม้ต้นหยังเนี่ย
อ่า ตัวนี้ถ้าเริ่มต้นช่วงเดือนอ่าเมษาค่ะ
เมษาเนี่ย
น่าจะหกเดือนที่แล้วเมษาปีที่แล้วอะค่ะ
โอ้
แต่ว่าพวกสระนี่จะขุดประมาณเดือนเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วค่ะได้ปีหนึ่งแล้ว
พี่น้อง คล้ายๆโคกหนองนาเนาะครับมีน้ำใสๆพร้อมเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
คุณรู้พี่น้องบรรยากาศดีบ่ขนาดหน้าแล้งเด้ครับในหน้าตัดอ้อยเด้ครับ
ค่ะ
ไร่แสงอรุณเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจมากินอาหารอาหารแล้วก็แซ่บๆเด้อพี่น้องมากินว่างั้นผู้ร้านอาหารแล้วอะเดี๋ยวสิตีโค้งให้เบิ่งครับตอนนี้ชมเบิ่งก่อนพี่น้องชมแบบคร่าวๆในในบ่อน้ำนี่มีปลาบ่ครับเลี้ยงปลาบ่
อยู่บ้านสวนอ้อยแล้วจ้า ค่ะ ค่ะ อ่าพวกนี้จะเลี้ยงปลาพวกปลาช่อนปลาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ฝั่งนี้
เตรียมการเอาไปทำเมนูอีกแม่นบ่
ค่ะกำลัง
ปลูกกล้วยพร้อมเด้อพี่น้องครับเบิ่งเอาผู้ใดอยากประทานอาหารบรรยากาศธรรมชาติเลยครับเราก็ดินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็หลายๆเมนูอยู่หลายอยู่ถนนถนนใหญ่อยู่ตรงนั้นน่ะเนาะแต่ว่าข้างป่าอ้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นจ้ะอยู่ในป่าเนี่ยค่ะแต่บรรยากาศก็
ก็ติดหนทางใหญ่อยู่พี่น้องเห็นว่าก็ได้พวก
ค่ะ
เบิ่งน้ำดูนะครับน้ำสีงามงาม ใสปิ้งขันเสียงล้มยังไงก็ขออภัยเด้อพี่น้องล้มแห้งแห้งมื้อนี้ตอนเที่ยง
ค่ะ
แล้วพูดกับแม่นดีครับพุ่น
อ่าฝั่งนู่นกับแม่นค่ะฝั่งนู่นจะเป็นพวกปลูกผักทรงร้านคือกันค่ะแต่จะเพิ่งเริ่มปลูกอะค่ะ
โอ้เนี่ยปาจากในโรงเรียนแล้วบ่แล้วมาปลูกในแปลงให้น้าอีกแม่พี่น้องเบิ่งดูว่า
ค่ะ
ตายตายพี่น้องมันหลายแท้สวนแล้วแม่ นี่ระบบน้ำดิครับเสียงยาวๆโอ
ค่ะอันนี้เพิ่งจะเฮ็ดระบบน้ำค่ะน้ำน้ำโซลาร์เซลล์อะค่ะลงไปตรงพุ้นเขาก็เปิดก๊อกได้เลยค่ะมันก็จะหมด
้ ผู้น่ะปลายังมีอีกไปเบิ่งจากเขาบรรณาเพิ่น
ค่ะ
เลี้ยงเอียงพับเลี้ยงควายพร้อมบนเนี่ย
แม่นจ้ะ
ปาโถควายก็เรียกแบบพี่น้องสิบ่ได้ถ่ายคลิปควายงามอีกซะหรือบัดนี้ <laughs> มีช่องสองช่องนี่นะช่องควายก็มีเด้
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งแปลงปลูกผักก่อน ปาดว่าอยู่พูดหลายแล้วอยู่แปลงพี่ก็หลายอีกแม่ครับพวกขยายไปเรื่อยๆแม่ถ้าพูดกับแม่นดีกว่าครับคุณ
ค่ะ อ่าตรงอ้อยน่าจะเป็นอ้อยคั่นน้ำอะค่ะนี่จะปลูกไว้ตั้งนั้น
อ้อยคันน้ำอีกอืมเอาอันนี้เป็นให้ควายมาลง
ค่ะ แม่นค่ะอันนั้นก็ผักเพิ่งจะลงเพิ่งจะ
พูดนะพี่น้องเบิ่ง
ขึ้นมา
เอาพี่น้องกินชมบรรยากาศก็รายละเอียดค่อยว่ากันพี่น้องมันใหญ่ต้องให้พี่น้องได้เห็นบทๆในในก็ได้มาไทยแล้วเนาะ พวกครับเบิ่งดูสวนเราพุ่นนะฟังแต่ว่ายี่สิบสองไร่เท่าครับพุ่นนะ
ค่ะ
นี่ไม่ยังครับปลูกอย่างนั้นนะ
อ่าตรงนี้จะเป็นต้นพริกอะค่ะ
ปลูกพริกเองใช้
ค่ะพริก
ส้มตำเองพร้อม
ค่ะ
มาเคี้ยพร้อมดินะ
แม่นค่ะฟังนั้นแม่นหมดเลยค่ะ
ผาโถ พี่น้อง เป็นร้านอาหาร บ่กี่แห่งครับที่สามารถเฮ็ดครบวงจรในสวนเจ้าของได้เลยครับเบิ่งเอาพี่น้องครับนี่ เพราะว่าเราก็ได้ไอเดียมาเอาอยู่สิงคโปร์มีแปลงผักเจ้าของพร้อมบ่ครับหรือเห็นใด
อ่า อ่า บ่มีค่ะ อันนั้นเรา
อืม
สั่งซื้อเอาจ้ะ ก็จะมีปลูกไว้ใส่นิดหน่อย
ก็เลยมีประสบการณ์เลยมาแหวกแนวเฮ็ดเอาที่หลายแม่นบ่
ค่ะ <laughs> แม่นจ้ะ
อันนั้นนี่แม่นบ่สวนนี่อย่างนี้
พอประหยัดต้นทุน อ่า ฝั่งนู้นก็แม่นค่ะ ตรงนั้นก็จะปลูกผักแม่นค่ะ
ป่านั่นก็แม่นอีก ป่าโตพี่น้องเมืองด้วย ป่านี้เรามีพื้นที่ได้สะอาดสะอาดเนี่ยนะใช้งบประมาณหลายบ่ครับที่แรกเนี่ยปรับพื้นที่เนี่ย
อ่า ตัวนี้ก็เยอะอยู่เดะค่ะ หลายอยู่จ้ะ
น่าสิหลายนะพี่น้องกว่าเบิ่งเมืองสะแล้วก็น้ำหลายหลายกว่า
ค่ะ
ผมแบบย่างแบบไวๆเลยเด้พี่น้องผมอยากให้เห็นทั่วแปลงนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจห้างใดอยากมาชมกับพี่น้องค่อยมาน้ำก้นผมเด้อครับเดี๋ยวท้ายๆเสียเราบอกเบอร์โทรพร้อมนะครับ
ค่ะ
มาหมองนี่บ่บ่มีอดเด้อครับเพราะว่าเราเป็นร้านอาหารหลายหลากหลายเมนูครับเราก็มาชมแปลงผักมาชมสวนพร้อมครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงธรรมชาติเนาะพี่อันควายนี่เด้ครับเรียกมาจังไดควายปะนี่
อ๋อ ควายนี่เป็นควายแบบพื้นบ้านเราธรรมดานี่แหละจ้ะ เพราะว่าเราจะเอาขี้มันมาแทบ ทำปุ๋ยหมักถ้าเฮ็ดดินนี่จ้ะ
โอ้เลี้ยงควายเอามาทำปุ๋ยใส่ผักดีอีก
แม่นค่ะ
นั่นพี่น้องเห็นบ่แสดงว่าครอบจักรวาลเบิดอยู่นี่สวนเจ้าเบิดด้วยนี่แม่นบ่ครับนี่
ค่ะ
นี่ได้ลองน้อยๆคือหยังนี่
ร่องน้อยน้อยนี่ก็
เลี้ยงปลาคือกันบ่
แม่ แม่น บ่ได้ลงดอกจ้ะ แต่ว่าเฮ็ดร่องไว้เฉยเฉยค่ะ เพราะว่าตรงนั้นจะเฮ็ดเป็นคอกไก่อะค่ะ
อืม
เพื่อจะเอาขี้ไก่
โอ้นี่ก็สิเฮ็ดไก่ไปอีกว่าพี่น้องอนาคตค่อยมาเบิ่งเด้อครับนี่ตอนนี้เราถือว่าเป็นเป็นไม้อยู่เนาะครับยังบ่พอปีอยู่เด้เนี่ย
ค่ะ ไก่ค่ะ แม่นจ้ะยังยัง ยังบ่ทันได้
แต่ว่าเราเนรมิตบ่ทันพอปีนี่เบิ่งดูพี่น้องครับดีกว่าหาลังคนเฮ็ดสี่ปีอีกบ่ครับเบิ่งเอาแต่ว่าควายมีจักตัวครับควายน่ะ
เสร็จ อ่า ตอนนี้ก็บ่แน่ใจอะค่ะ ต้องเข้าไปเบิ่ง
หลายอยู่ทางเพิ่นทอปันน่ะไปเบิ่งพี่มันมันสิยาวก่อนพี่
ค่ะ แม่นจ้ะ
ไปเบิ่งมองน้ำใสๆไปพี่น้องเบิ่งดู เบิ่งดูครับพริกพันธุ์เอียงเราบูผลเพาะไว้นี่ พริกก็มีหลากหลายสายพันธุ์ แสดงว่าใช้แรงงานในถึงร้านถึงเฮ็ดสวนนี่หลายอยู่ด้วยเนี่ยแม่นบ่ครับ
หลายอยู่ค่ะ ในส่วนของร้านกับพนักงานประมาณเก้าคนน่ะค่ะ
เก้าคน
ค่ะ
อ่าก็ได้ใช้แรงงานในหมู่บ้านนี่เนาะแม่นบ่
ค่ะ กับหมู่บ้านแบบ
เพราะว่าให้
พี่น้องกันจั่งซี้ค่ะ ว่ามี
อืมพอได้เพิ่นมีรายได้เนาะ
ธุรกิจครอบครัว ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันก็มีรายได้ก็ดีก็อยู่ซื่อๆเด้พี่น้องหน่อยหลายก็ได้ผมเบิ่งเอาเป็นบ่อเป็นบ่ออยู่
จ้า
ขึ้นหยังบ่ออกต้องขุดบ่อไปก่อนแม่นบ่นะ
<laughs> จ้า
อย่างน้อยไว้เพิ่นมาย่างท่องเที่ยวเด้ครับนี่ นี่ผมมาหน้าแล้งเด้อพี่น้องบุญโตในโตลานเหมือนติดติด ติดถนนพุ่นเด้ครับพูดหม่องนั่งกิน เพิ่นเน้นนั่นก๋วยเตี๋ยวเรืออีหยังก็น่าห้อยขาติ
ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาค่ะ
ว่าผมก็นั่งห้อยเลียวเบิ่งทั้งพี่แล้วผมก็เลยติดใจเด้อพี่น้องก็เลยขอเราทำคลิปเนี่ยครับเบิ่งเอา น้ำชั้นชลาจังซี่พี่น้องที่เราขุดรอบ รอบหนองสิเราก็ปลูกผักไว้ ดอกแคก็มีกล้วยก็มีหมากพร้าวหมากนัด ผักขาผักชะอมเนี่ยเนาะ
จ้า
อ่าถือว่าไอเดียสำหรับมือใหม่
อ่าฝั่งพู้นก็จะเป็นชะอมไร่นาไอ้ไร่น้ำค่ะเต็มเต็มแปลงอยู่ฝั่งทางพู้น
โอ้นะ ชะอมไร่น้ำก็มีอันนั้นก็แม่นอีกที่หนองน้ำนี่
อ่าหนองน้ำนี่ก็แม่นค่ะตรงนี้เรื่องเลี้ยงปลาจ้ะ
อ่าแต่ก่อนพื้นที่แปลงนี่เฮ็ดอีหยังเลยครับอยู่เนี่ย
อ่าตรงนี้จะเป็นที่นาทั้งหมดเลยค่ะพื้นพื้นนาแบ้บฝั่งนู่นนะคะเป็นเรียบหมดเลย
โอ เป็นคือจังของเท้าบ้านทำยังเพิ่นเลย
แม่นค่ะ
แต่วันนี้มาหกเหรียญเบิ่งดูครับวันนี้ละมิดได้บ่พี่น้องครับ วิชาเกษตรบ่ธรรมดาเด้ครับการปลูกหมากพร้าวนี่เบิ่งรู้ได้ทันทีเลยเด้เนี่ยครับเพราะว่าหมากพร้าวมันมักน้ำแม่นบ่น่ะ
ค่ะแม่นจ้ะ
แสดงว่าเรามีความรู้ด้านเกษตรหลายอยู่เดี๋ยวพี่น้อง ทางใดปีใดผมมาผ่านอีกผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งดอกครับเป็นปีเป็นปีเนาะน่าเนาะ อันนี้เบิ่งแค่เริ่มต้นนะครับหกเดือนแล้วเบิ่งดูครับสร้างพื้นที่สีเขียวได้กว่าร้านอาหารบ่เห็นบ่พี่น้อง
ค่ะ
อาจสิบ่เห็นอาจสิย้อนเสียงจักหน่อย แต่ว่าก็มีหม่องให้เด็กน้อยได้เคียนเลี้ยเป็ดเล่นแม่นบ่นั่น
ค่ะแม่นค่ะตัวนี้
เนี่ยครับเบิ่งเอา
ตัวนี้เรือเป็ดก็จะชั่วโมงละห้าสิบอะค่ะให้เด็กได้ขี่แม่นจ้ะ
โอ้ชั่วโมงละห้าสิบ ว่ามันบริการฟรีบ่แม่นติซั่น
<laughs>
ทางเที่ยคนที่นั่งบ่ลุกคนบ่มีหน่อยแม่นบ่
พอได้ฟังว่า ค่ะแม่นค่ะเดี๋ยวจะรอคิวนานนะจ๊ะ
อืมพอได้ให้กันเล่นหลายๆคนนี่เบิ่งแล้วระบบหดน้ำดูเนี่ย โอ้วางระบบน้ำเบิดแล้วแม่นบ่ครับนี่
จ้าแม่นจ้ะ
อันนี้เป็นฝ่ายดูแลสวนผู้เดียวดีครับนะ
อ่า ตัวนี้อ่า ลุงค่ะเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้อะค่ะ
โอ้เป็นเจ้าของพร้อม
ค่ะ
เจ้าของหลายคนนี่เนี่ยพี่น้องเบิ่งรู้มาเคลียร์
แล้วก็ดูแล <laughs> ค่ะ
แสดงว่ามาลาดนี่บ่ต้องห่วงเรื่องสารเคมีได้กินผักปลอดสารเบิดเลยแม่นบ่ครับนี่
ค่ะ
เอาผู้ใดสนใจก็มาเด้อพี่น้องไล่ไล่อย่างก็น่ะ
ไร่แสงอรุณค่ะ
ไล่แสงอรุณบ้าน
บ้านสวนอ้อยจ้ะ
บ้านสวนอ้อยเด้อพี่น้องเป็นร้านอาหารพร้อมเด้อครับนี่พี่น้องก็พิมพ์หาในมีมีมีเพจมีเฟซอีหยังอยู่แม่นบ่ครับ
อ๋อมีมีค่ะเพจก๋วยเตี๋ยวเรือหอยขากับไร่แสงอรุณนะคะ
อ๋อเบอร์โทรอีหยังครับฝากเพิ่นเนี่ยซั่นน่ะ
ศูนย์หกสามค่ะสี่สองหนึ่ง
ศูนย์หกสาม สี่สองหนึ่ง
สี่ศูนย์สี่ศูนย์ค่ะ
เอาผู้ใดสนใจก็อยากมาชมอยากมากินก็โทรสั่งจองได้แม่นบ่ครับรับได้หลายอยืนบ่ครับเปิดจากโมงฮอดจากโมงครับบรรดาหน้าร้าน
จ้ะ ได้จ้ะ อ่าเปิด แปดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะครัวปิดอ่าสามทุ่มจ้ะ
แปดโมง ครัวปิดสามทุ่มแต่ว่านั่งกินได้สี่ทุ่มเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
โอ้ก็ ถือว่าดึกอยู่ได้พี่น้องเคียงดื่มเพียบแม่นบ่ครับนี่
ค่ะแม่นค่ะอ่ะเสาร์
เพราะว่ามันอยู่กลางทงใส่เสียงได้พร้อมเด้พี่น้องครับเดี๋ยว
จ้า ศุกร์กับเสาร์ก็จะมีดนตรีสดอะค่ะมีนักร้องมาร้อง
โอ้ศุกร์เสาร์มีดนตรีสดอีกพร้อม
ค่ะ
แสดงว่าบ่มีมือหยุดแม่นบ่ครับ
บ่มีมื้อหยุดค่ะ
เอาพี่น้องผู้ใดสนใจสิมากินอาหารมาชมสวนผักที่ผมถ่ายมาชมสวนแล้วก็ ทางใดก็โทรติดต่อมาหรือว่า เบิ่งรายละเอียดต่างๆในเพจในอย่างที่เพิ่นสิอัปเดตเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวละพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ